สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับแจ้งรายชื่อสมาชิกที่เสียชีวิต 1-30 เมษายน 2566 ครับ จำนวน 948 ราย ซึ่งแยกเป็นอสม 610 ราย คู่สมรส 335 ราย และเจ้าหน้าที่ 3 ราย นะครับซึ่งการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนพฤษภาคม 2566 เฉพาะผู้ที่สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2566 นะครับ ดังนั้น 948 รายนี้ จะได้รับเงินสงเคราะห์นะครับทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์ ประมาณปลายเดือนนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเงินโอนแล้วหมอชาติจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบที่1นะครับพี่น้องครับ ดังนั้นนะครับ ในคลิปนี้หมอชาติจะมีไฟล์เอกสารให้ท่านดาวน์โหลด นะครับ มีลิงก์ท่านก็กดลิงก์ได้เลยนะครับกดลิงก์ปุ๊บก็จะมีเห็นรายชื่อนะครับจำนวน948รายนะครับสำหรับท่านที่ จะใช้เป็นประโยชน์นะครับก็ดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้เลยนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่า นะครับมีเรื่องราวข่าวสารดีๆหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ